สวัสดีครับแฟนๆรายการ คลิปนี้กระผมและภรรยารา เออจะสิลิ้นพันกันทำไม จะพาไปชม เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับในช่วงเวลากลางวันนะบัตรราคาห้าสิบบาท เริ่มเลยนะครับก็มีหงส์นะครับหงส์ดำเขาปล่อยกันทั่วไปนะหงส์ดำหงส์ขาวก็อยู่กันในบ่อปลาเดียวกันในสระเห็นว่ามีอาราไพมาด้วยนะผมเห็นครึ่งน้ำอยู่ ใกล้ๆบ่อปลาเดินมาหน่อยก็เห็นมีเต่าบัวนะครับเต่าสุกตาอยู่ในโซนเต่าตรงนั้นนะเต่าบก
มันมองแบบระแวง
ใครชอบสัตว์เลื้อยคลานประเภทเต่าก็ไปดูได้ครับสามารถดูได้อย่างใกล้ชิดเลยอ่าต่อมาที่ท่านเห็นนะครับเป็นสมเสร็จ
มันดุไหมไม่ดุ
ก็เป็นห่วงโซ่อาหารก็คงไม่ดุหรอกมั้ง
นะครับเราโชคดีนะไปแล้วก็เห็นสมเสร็จกำลังให้นมลูกมันอยู่
ไม่น่าจะกัดคนได้อะดูแล้ว
เห็นไหมครับตัวน้อยๆนั่นน่ะตัวมีลายนั่นอันนั้นคือลูกมันนะ
หลักๆการโจมตีสัตว์พวกนี้ก็น่าจะเป็นการชนอ่ะ
คน เพราะตัวมัน
คุณออยแฟนผมนี่เห็นตัวสมเสร็จนี่นึกว่าเป็นตัวกินมดทุกทีผมก็อยากจะรู้มันเหมือนกันตรงไหนแต่ก็เอาเธอว่านะครับอย่าไปถือสาคนกำลังท้องกำลังไส้ เดี๋ยวจะโดนเหวี่ยงกันได้ง่ายๆดูสิครับน่ารักน่าชมคุณแม่นี่หน้าตาออกจะฟินเลยลูกดูดนมโจ๊บจ๊าบคุณลูกนี่ก็ดูดนมกันอย่างหิวกระหายนะครับผม
อยากกิน
อ่ะกรงต่อมานะครับคือนกฟลามิงโก้นะครับ
น่องมันฟู
นั่นสินะ
เท่าที่เห็นนี่ยังเป็นรถนกวัยรุ่นอยู่นะครับผมยังไม่แตกตัวดี นกฟลามิงโก้เมื่อโตแล้วนะครับสีจะแตกเป็นสีขาวนะครับผม
แล้วก็ขี้ลงน้ำ
แต่อันนี้สียังออกสีชมพูสีสดอยู่นะครับแสดงว่ายังนกวัยรุ่นไม่กับนกเด็กอยู่นะครับผม เอาอยู่กันเป็นฝูงเลยครับหลายตัว เดินถัดมาอีกนิดเป็นโซนคุณม้าครับผมอ่ามีลูกให้ดูนิดเดียวเองครับ พอเราเดินมาหน่อยนะครับเราก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังให้อาหารหงส์อยู่นะครับหงส์ขาวหงส์ดำเหมือนในตัวแรกที่เราเดินดูนั่นแหละ รู้สึกอาหารก็จะเป็นเศษผักเศษหญ้านะครับแล้วก็รำข้าวเป็นหลักนะเขาก็จะมากินกันตามจุดตามที่เจ้าหน้าที่เขาเคาะนะครับผม สวยงามนะครับสวยงามสำหรับหงส์นะครับ แต่ใครเป็นสายสัตว์ปีกบ้านมีเนื้อที่บางคนเขาก็อาจจะเลี้ยงไว้นะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่กับผมกับคุณออยชอบที่สุดนะครับนั่นคือเสือปลานะครับหรือแมวหาปลา ที่อยู่ในป่านั่นแหละ สาเหตุที่ชอบเจ้าตัวนี้คือมันพยายามหาปลาครับซึ่งข้างในนี้เราทิ้งน้ำไว้แค่นิดเดียวเองครับเจ้าหน้าที่ แทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนของปลาเลยน้ำนิ่งๆไอ้เจ้าตัวนี้เขาก็เดินหาอยู่นั่นแหละครับเอ๊ะจะมีปลาโผล่มาปลาขึ้นน้ำไม่จับไหมนะ ดูแล้วมีความพยายามสูงนะครับเราก็นั่งดูมันเป็นสิบยี่สิบนาทีนะเออก็เห็นน้องก็เดินไปเดินมาอย่างนั้นแหละอ่ะตอนนี้เป็นนกพิราบนะครับ ครับผม จำชื่อไม่ได้ครับว่านกพิราบอะไรนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนทราบนะครับผมบอกมาทางเราได้นะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนในรูปตอนนี้นะครับผมเป็นตัววอลลาบี้นะครับผม
มันเหมือนกระต่าย
สัตว์วงเดียวกับจิงโจ้นะครับผมมีกระเป๋าหน้าท้องโดดดึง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 นะครับผม
ควร
ดูเจ้าตัวนี้กำลังกินฟางข้าวอยู่นะครับผม อ่าถัดมาเดินถัดมาอีกนิดนะครับ เป็นตัวคาปิบาร่านะครับผมกำลังเคี้ยวใบตองหยับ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 ไอตัวนี้เราก็หยุดดูนานเหมือนกันนะครับ คุณออยชอบ เราคิดว่าหลายๆคนรวมถึงสาวๆทุกคนก็จะชอบมัน เจ้าตัวนี้ครับคาปิบาร่านะครับ เป็นเพื่อนกับสัตว์ทุกตัวนะครับ รวมถึงสัตว์ที่อยากจะรับประทานเขาด้วยนะครับ เขาก็เป็นเพื่อนกับเขาไม่เว้น
ไปด้วยเก่งจัง
อีกอย่างคาปิบาร่านะครับ เป็นแม่แบบของตัวละครดังนะครับ ตัวการ์ตูนดังในอนิเมะเรื่องมูมินนะครับผม
กินพืชทุกอย่าง
ดูสิครับกินใหญ่เลย ไอตัวนี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับ
ถึงบอกไงเป็นสัตว์น่าเลี้ยง
ที่หน้าผาก
น่าเพาะ น่าขยายพันธุ์เพราะว่ามัน
แต่โดยรวมน้องก็น่ารักดี
มันคุ้มค่าที่จะลงทุนอยู่นะ
ไอใบตองใบกล้วยการกล้วยนี่กินหมดเลยนะครับกรงนี้เราก็หยุดดูเกือบสาม สามสิบนาทีกันเลยทีเดียว น้องน่ารักครับ ตีนเป็นพังผืดด้วยนะครับ นั่งดูเขากินนะครับ หยับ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 เพลินดี
หยุดเคี้ยวด้วย หยุดเคี้ยวด้วย
หยำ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 
เพลินไหมครับ เพลินดีเนาะ
เคี้ยว หยุดเคี้ยว
อันนี้ตัดต่อมานิดเดียว จริงๆแล้วเราถ่ายไว้เยอะมากเลยครับ
โหนิดเดียว
นั่งดูน้องกินเนี่ย
อ้วนอ้วน
ไม่มีอะไรทำครับ
กินแต่ผักแต่อ้วนได้สุดยอด
ครับ ดูซ้ายดูขวาดูจะสองตัวนี้ครับ อ่า ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ เป็นมงกงเมียแคทนะครับผม คุณออยชอบมากเลย
มือมัน
คุณออยบอกว่าอยากจะซื้อมาเลี้ยงอยู่นะครับผม
ใช่
เป็นสัตว์เอ็กโซติกนะครับ หาซื้อได้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
อืม
จับต้องได้ เหมาะสำหรับคนที่
อืม
อ่า ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่มากก็ได้ครับผม แต่ว่าสัตว์พวกนี้นี่ชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม เอาตัวต่อมานะครับเป็นเม่นนะครับ
เออโชว์ตามแสงไฟโดดเดี่ยวนอกนั้นหลับ
เม่นชนิดนี้นี่จัดว่าเป็นสัตว์ฟันแท้นะครับผม
เราเป็นแมวเรามันไม่เหมือน
ส่วนใหญ่แล้วก็จะหากินกันตอนกลางคืนนะครับ
เราไม่ชอบทำอะไร
ส่วนเจ้าที่เราเห็นอยู่นี่เป็นเม่นธรรมดานะครับ จะมีกรงใกล้ๆกันซึ่งเป็นเม่นเผือกนะครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะเขาขดตัวกันเป็นก้อนนะครับ ดูแล้วไม่ให้ความร่วมมือเราก็เลยไปถ่ายมันซะ
ไม่เอากันชาวบ้าน
ถ่ายเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับ
อืม เขาไม่เอามึง
ทรงผมเหมือนโมฮอคเลยครับ เหมือนทรงผมโมฮอคเลย เราชอบมาก ดูแลเฮฮาดี ส่วนเจ้าตัวนี้ป้ายเขียนว่าเป็นนกอีมูนะครับ
ไฮไฟ ไฮไฟ
เราก็ยังคิดอยู่เออมันนกอีมูหรือนกกระจอกเทศตัวเล็กเนาะ
ไฮไฟ
แต่ก็ดูนกอีมูหรือเปล่าวะ ก็เถียงกับแฟนอยู่ แต่ก็ป้ายก็บอกว่านกอีมูอะเนาะ
อืม
อืม ดูแล้วก็ยังตัวตัวเล็กๆอยู่นะครับผม มีสองตัวครับอยู่ในกรงนี้เพลินๆนะครับ
ไฮไฟ ไฮไฟ
แต่ไปเจอตามธรรมชาติมาไฮไฟแบบผมไม่ได้นะครับ
ไฮไฟ
เดี๋ยวจะโดนจิกมือแตกนะครับ
ไฮไฟ
อันนี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็แย่กันเล่น เดินถัดมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาใช้ขึ้นรถนะครับสำหรับพาทัวร์ดูสัตว์ตอนกลางคืนนะครับ จะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมซึ่งไม่มีในราคาบัตร ห้าสิบ บาทนะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ ในช่วงกลางคืนเย็นๆเนี่ย สุดท้ายนี้ขอฝากไปด้วยนะครับ เวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเขามีกฎข้อห้ามอะไรก็ควรทำตามอย่างเคร่งครัดนะครับ เช่นป้ายนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เขาห้ามเสกคาถาผู้พิทักษ์นะครับผม เจอป้ายนี้ท่านก็อย่าเอาไม้กายสิทธิ์ของท่านมาเสกคาถาผู้พิทักษ์นะครับ เพราะอาจจะรบกวนสัตว์ได้ คลิปนี้สั้นนิดนึงนะครับ เป็นคลิปที่พาคนท่องเที่ยวนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และใครสนใจนะครับ เสื้อผ้าดีๆก็ติดต่อคุณออยได้เลยนะครับ ที่อยู่เหมือนเดิม ไอจีเดิมจ้ะ